สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมเผ่าพิมาย Channel นะครับเหยื่อตกปลาปากแตกวันนี้เรามาตกปลาที่บ่อ พี เอส Fishing Park นะครับอำเภอพิมายวันนี้เป็นบ่อบุฟเฟ่ แมตช์บุฟเฟ่นะครับค่าคันแปดร้อยบาทวันนี้มีเงินรางวัลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีนักกีฬาเข้ามาร่วมกว่าหนึ่งร้อยคน เดี๋ยวคอยมาดูกันว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับไป นะครับมาดูวิธีการผสมเหยื่อสำหรับวันนี้นะครับสำหรับตกบ่อเหมาเนาะ
เฮ้ยเจอคนที่สะพานอะไรก็ได้แบบ
สำหรับตกบ่อเหมาก็ใส่เหยื่อปากแตกไปเลยนะครับ ก็ผมใส่ประมาณครึ่งถุงก่อนนะ หลังจากนั้นก็ นี่ครับหัวเชื้อปัก ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ปลาใหม่ยังไม่เคยโรยๆเบาๆบางๆแล้วก็
อยากเป็นแล้วเนี่ย
ตับปากแตกนะครับ ตับปากแตกจะใส่เยอะหน่อยนะครับช่วงนี้หน้าร้อนก็ จะเน้นที่ตับนะแล้วก็หัวเชื้อน้ำปากแตกนะครับฉีดเข้าไปในน้ำ ประมาณสักสองทีเนาะ ไม่ออก อืม ว่าใส่ทาง โอเคสองที ก็ประมาณนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าแล้วก็น้ำที่เราผสมหัวเชื้อนะครับคนคนให้เข้ากับน้ำ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป การชงเหยื่อนะครับชงอย่าให้นิ่มจนเกินไปให้เป็นฝุ่นๆไว้ก่อนแต่ถ้า มันฝุ่นมากเราค่อยเติมน้ำลงไปทีหลังแต่ถ้าแฉะแล้วแฉะเลยแก้ยากมาก โอเคก็ประมาณนี้เราก็มาดูวิธีการผสมใยเนาะ ใยนี่ครับใยปากแตก แล้วก็เอาน้ำเท่าให้มันพอดีแล้วกัน อันนี้น้ำที่เราผสมหัวเชื้อไว้แล้วนะในน้ำก็จะมีความเข้มข้น ก็เนี่ยใย เทใยลงไป เทใยลงไปนะครับ นั้นคนให้ใยเกาะตัว โอเคประมาณนี้แล้วก็เอาเหยื่อที่เราผสมไว้แล้วเนาะ เอาเหยื่อที่เราผสมไว้สักหนึ่งกำมือใส่เข้าไปอย่างนี้ โอเคแล้วเราก็นวด นวดให้เหยื่อเข้ากับใย
โอ้ย ถ่ายลายเดี๋ยวมันเยอะ เยิน
โอเคเท่านี้ก็ พร้อมลุยเดี๋ยวเราไปลุยกันไป ผมไม่รีบครับเริ่มแล้วครับไป เอาไปหน่อยตรงนี้เลยเนี่ย
เข้าเข้าป่าแล้วไม่เกี่ยวทั้งคู่
ไล่ระดับร้อยหาโอ้โหผมว่าพี่ได้สับมากกว่านี้ เวลาเขาหว่านอาหารน่ะแบบ อาหารมันเข้าฝั่งอยู่แล้วพี่ อาหารเข้าฝั่งปลาก็มาหากินเลาะฝั่งก่อน แล้วค่อยไปออกทะเล ใช่ไหม โอ้เริ่มห้าสี่ก็สับอย่างเดียวเด้ สับเกี่ยวคางเลย จานแดงก็ตกเลยสองเจ็ดเหรอ เฮ้ยไปเอาคันเบรกใครเข้ามา
อึ๊บ
จนเขาได้ไป ร้อยกว่าโลแล้วเพิ่งตอกไม้เลขวี จากนี้ เขาได้ไปร้อยกว่าโลเลย
<laughs> เกือบร้อยโลแล้วป่ะนี่
โอ้ยเหี้ยว่าแล้วจานดาวเทียมเองคือวัดยากที่ไหน
บอกเอาไปชั่งก่อน
กว่าจะเอาลงได้
โอ้แม่งโคตรใจ
ถ่ายไว้ยัง
ถ่ายไว้อยู่ครับตั้งแต่ปิด
ครับอะไรครับปลาตัวแรกครับโอ้โหใหญ่มาก อันนี้ด้วยอันนี้อันนี้ตอนถ่ายตรงที่เหยื่อตอนเหยื่อแบบตอนที่ปั้นเหยื่อทอยเลยนะ ตอนมันต้องได้ถอดถอดเหยื่อลงน้ำด้วย แดงเลย หัวเราปลาขึ้นกรอบเขาที่ โอ้วัดสามห้าทีหรอ เราบันเทิงครับ โอ้ นะครับซ้ายนะ
โอ้มองไม่เห็นเผาเว้ย
คนแบบนี้ถ่ายติดในกล้องยากครับไม่มีหลักฐานให้เห็น
เขา
<laughs> เหมือน
ขอสวยๆ
เหมือนเหมือนเหมือนจะดีนะ ใช่ไหมพี่เผา
ใช่
เหมือนเหมือนจะดีนะ
ครับ ครับ
ยาวๆตรงนี้ เออของใครเนี่ย ตัวเท่ากระทาวัดไปถ่ายที่แจกเอ้ยไปถ่ายตัวเท่าปลาทู จานกี่ตัวแล้ว ฮะ
สามสิบแปดตัว
สามสิบแปด
ขายการนี่จะได้ขายไหมน่ะ
ถ้าไปถ่ายการเราต้องไปตั้งกล้องไว้ในทุ่งนา
ไม่ได้พี่
วัดวัดทีกล้องล่มมืด
เอากล่อง เดี๋ยวผมจะเอากล่อง
เมื่อกี้ผมจะเอาเบ็ดต่อไปได้เนาะ
นู่น รอถ่ายการไม่ได้ถ่ายเราถ่ายหน้านี้ดีกว่าหรอก
โอเคถ่ายไว้พอดีเลย แต่คลิปอันนี้นานหน่อย
อันนั้นเอาไว้ล่อมันต้องแนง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 ล่อหน้ามันมันโมโหมันกัด
เฮ้ยการตัวนี้ใส่ถุงให้กูเลยการ การ การ ตัวนี้ใส่ถุง อย่าขอบนหรอก
ถ้าขอบนมันวุบเลยนะ
ใช่อันนี้น่าจะขอล่าง
ยังไม่มีเลยฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวเลยการ
เพื่อนทีก็
ดอกชั่ว
ครับ
ไม่รอพี่เลย โอ้โอ้โทษพี่โทษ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 
มานี่ มึงดูตัวว่าตอบ
ตอกสวยอยู่เมื่อกี้นี้ขึ้นขึ้น
ปลาตาบอดได้กินเหยียบกูไอ้ก๊อฟ
อ๋อ ดีนะตามันบอด
ถ้ามันไม่บอดไปมันไม่เห็นมันไม่กิน
<laughs>
สำหรับกติกาวันนี้นะครับเป็น
ดูที่จอครับดูที่จอวัดเลยหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ครับหมายเลขสี่สิบเก้านะครับผม
เป็นเหมือนปลาป่านะครับสามารถเกี่ยวส่วนไหนก็ได้ใช้เหยื่อสดได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
เอาละครับ หนึ่งจุด
บอกได้คำเดียวเมื่อ
สิบสี่ครับ
พี่เผาวางยาผม
กี้นี่ตอกอย่างสวยเว้ย
มันเกินมึงช่างไปมันก็ไม่ได้มันเกินหนึ่งศูนย์แปดไอ้ห่า
โอ้โห หนึ่งหนึ่งเก้าครับทะลุ
ใส่
แกบอกผมว่าป๋าเท่าไรเก้าขีด
เลขเก้าสิบเอ็ดรอน้ำหนัก ตุ่มเต็มที่ตุ่มเต็มที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดครับ หมายเลขเก้าสิบเอ็ด นี่ครับ นี่ดูจาก นี่ครับน้ำหนัก
เดินไม่ได้อะไร
จะเลือกอยู่กับที่
哦，早说些声啊，这是，还来钱啊！
<laughs> อ้าว
说是，
มึงไม่รู้จักคาถานี่วะ เออ
哦，说一说的。
เออ มึงรู้ไหมเขาแปลว่าอะไร สวยเหี้ยเลย
หมายเลขยี่สิบสี่ครับ เจ้าบ้า
เขาบอกว่าสวยเฉียเลย
หนึ่งจุดสี่เจ็ดครับหนึ่งจุดสี่เจ็ดหมายเลข ยี่สิบสี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่หนึ่งจุดสี่เจ็ดนะ น้าไม้
เขาใช้แขนเขาใช้แขนงัดพี่
น้าไม้มาอีกหนึ่งตัว
มันไม่มาเหี้ยเกลียวเดาแม่งเลย
น้าไม้น้าไม้หนึ่งจุดสองจุดน้าไม้ เดี๋ยวผมจุด
อ้าว พี่โคก พี่โคกทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะ
น้าไม้จุ่มแล้วครับ
การเดี๋ยวกูตกให้โหมึงไม่
ดูน้ำหนักครับ
เอาครับเดี๋ยวเราไปชั่งปลากันครับไป
เจ็ดครับ กัดกัด อยู่ตัวนึงครับไปอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับ อันนี้เรามาดูน้องต้นกัน
มาแล้วเห็นแวบๆไกลๆครับ นี่นินจาบัวใหญ่ของเรา
เป็นไงครับติดกี่ช่องครับตอนนี้น้อง
สามครับ
โอ้โหนี่เล่นยาวเลยนะน้องเอเจ็ดสองนะครับตอนนี้ ตอนนี้เหลืออีก หกนาที อ้าวพี่แดงได้ปลานะครับเดี๋ยวเราไปดูปลาพี่แดงกันเดี๋ยวเรามาตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีครับอันนี้พี่แดงได้ปลา
ป๋าคิดไม่ยอมครับป๋าคิดบอก
ห้าทีพี่ตอนนี้
มันต้องโดนสักตัว ป๋าคิดบอกตัวนี้แหละนางฟ้า
โลห้า
นางสาวไทย
ตอนนี้โลห้า
มันต้องเสียดิ
จุฮะ
ต้องจุ่มใช่ไหมครับ
จุ่มบี้ตอนนี้ ตัว
จุ่มเลยไหม
ตัวนี้พี่แดงมาลุ้นปลาโลห้านะครับ
เอาจุ่มแบบไหนจุ่มแน่นๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 จับ
หมายเลขเจ็ดสิบแปดครับรอน้ำหนัก หนึ่งจุดสองห้าครับผม หนึ่งจุดสองห้าครับ
พี่แดงไม่จุ่มหรอก
เหลือเวลาห้านาทีสุดท้ายอ้าวทีมงานหลิวปิวพี่
เหลือห้าทีสุดท้ายครับ
โอ้ห้าศูนย์เต็มเลย
ใหม่เอามาแล้วครับ
พี่แดงมาลุ้นปลาโลห้านะครับตัวนี้นะครับดูที่จอนะครับปลาพี่แดง
หนึ่งห้าศูนย์พี่แดงครับหลิวปิวพี่ใหม่
ชนเลยนะครับชนเลยนะครับโอ้โหหนึ่งสามสี่ครับ
พี่แดงมันดิ้นเยอะจับมัน
ใช่ไหมใช่ไหม
มันตะช่างมันปีน
ใช่มันปีนเพราะว่าอยู่
รอนะครับเดี๋ยวรอเซตศูนย์รอเซตศูนย์นะฮะตัวนี้
เอาใหม่นะครับ
อ่ะขอดูน้ำหนักใหม่นะครับตัวนี้ของพี่แดงหรือปิวพี่ใหม่
ปลาพี่แดงนะครับดูที่จอนะครับโอ้โห
หนึ่งจุดสี่สองครับผม
ไม่ถึงครับผม
เอาละครับโค้งสุดท้าย
นี่ครับมาดูครับ
มากันแล้วทีมงานหลิวเลือก หนึ่งตัวปลา วางเนียนๆครับ
อืม
หนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมเต็มเข็มแต่ไม่มีพิกัดครับวันนี้ไม่มีพิกัด
หนึ่งสี่ศูนย์ครับ มาดูของนเซิร์ช
ของพี่เสิร์ช
เหยื่อตก
พี่เสิร์ชลุก
ปลาโคตรเฮงนะครับสั่งทองครับ
ร้อยสามสิบพี่เสิร์ชบอก
น็อกยกห้าครับ
น็อกยกห้าไหมพี่เสิร์ชบอก
โอ้
โอ้โหตองหนึ่งครับพี่ตองหนึ่ง
โอ้โหปลาตองครับ ยังมากันเรื่อยๆนะครับเหลืออีก ประมาณโอ้โห ตัวนี้
ตัวนี้ครับมี หนึ่งห้าเจ็ดครับผม
ครับใกล้หมดเวลาแล้วครับ
เกินครับผม
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือเวลาอีก สามนาทีกว่าๆนะครับ เราไปลุ้นกัน ต่อ
เจ็ดครับผม
เอาละครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีกว่าๆนะครับ
นี่ โอ้โห
จะตัดสิน
คนทำมายืนเฝ้าแต่ช่างเลยเอาไปลองไปลอง
ตัดสินเอ่อรางวัลกันนะครับ ส่วนก็ส่วนสำหรับวันนี้ก็ตกได้ถึงห้าโมงเย็นนะครับ จะตัดสินสี่โมงเย็น ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสองนาที โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ซึ่ง ทีมงานของพวกเราก็ติดรางวัลอยู่หลายช่องเหมือนกันฮะเดี๋ยวมาดูครับผม ไปลุ้นกัน
คือที่ไม่กิน
หมดเวลานะครับมีปลารอช่างอยู่สองตัวนะครับที่หัวบ่อ
นะครับตอนนี้หมด เวลาแล้วนะครับมีปลารอช่างอยู่สองตัว
มีปลารอช่างอยู่สองตัวนะครับ
นะครับ
หัวบ่อนะครับ
พวกเราก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว
ตัวแรกครับอย่าตกปลากลัวที่ไหนครับปลาไม้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพวกเราได้รางวัลแล้วก็ได้ปลากัน
รอน้ำหนัก
บ้างน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยว เราไปรับรางวัลกันก่อนนะครับ อันนี้น้องต้นน้องเอนะครับ เดี๋ยวเราไปรับรางวัลกัน ไปดูว่าพวกเราได้อะไรกันบ้าง น้อง น้องเอครับ สามซองนะครับ น้องเอ โอเค ต้นนะครับ กับบอพีเอสนะครับน้องต้น เดี๋ยวเรามาดูของน้องเอกันนะครับ นี่ปลาเอนะครับ โอ้ นี่ก็พอได้นะครับของเอ ของเอนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาของน้องต้นนะครับ
ลงไปล่างอยู่
สำหรับวันนี้
โอ้อยู่มันทำไมเว้ย
ดูปลาของต้นกัน
เอาอยู่ข้างล่างวะพี่พี่อยู่ข้างล่างวะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเลยนะโอ้โหแรง
ไปไปปะ
ไป ไปลงมา
หนึ่งสองไป
แม่เจ้า
นี่ครับ
มาที่มันมาเว้ย
ประมาณนั้นแหละ ใหญ่อยู่
โอ้โห
ลองก็ลองกระจายกระจาย
สุดกระชังเปล่า
เออ โอ้ต้นนั่งดิต้น ต้นนะครับเอามาดูปลาของ นาโบหรือปือพี่ไม้กันนะครับ วันนี้นานๆทีจะได้ออกมาตกนะครับ มาดูกันว่า จะมีผลงานหรือเปล่า นะครับตกบุฟเฟ่นะครับ แต่ว่าเราพวกเราเป็นสายตกแบบ ยังตกเข้าปากกันอยู่นะครับ ก็ยังพอมีผลงานอยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับของนาโบนี่ คน นะครับก็พอได้นะครับเกือบยี่สิบตัวนะครับ ก็ ผลงานของนัมโบ้นะครับวันนี้ครับ โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเป็นไงครับผลงานวันนี้ครับ
เอ่อยังไงดีครับ <laughs> ไม่มีคำบรรยายครับ
ไปที่ไหนก็ได้แต่อย่านั่งข้างกันใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ก็รอดรอดเที่ยวอยู่นะครับ
เออโอเคครับ
เออ
เอาพี่แดงครับเป็นไงครับวันนี้
โอ้ วันนี้ตกปลาได้ประมาณ สองชั่วโมงครับ
ที่เหลือทำอะไรครับ
ที่เหลือนั่งดูเพื่อนๆวัดกันครับ
โอเคอ่า
ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงในการตกครับหลังจากนั้นก็นอนยาวครับ
<laughs> เอามาดูผลงานนะครับ เอามาดูผลงานของพี่แดงกันนะครับ
จริงๆถ้ากลับตั้งแต่สามโมงเช้าจะดีมากเลยครับ
<laughs> มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมพี่ไม่ร้อนด้วย
อีกแปดชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย
อ่านี่ของพี่แดงนะครับ ธรรมดาเลยพี่เรายังตกปลาเชิง อนุรักษ์นะตกกินนะ
โอ้โห
อ่าโอเคครับก็โอเคก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าประมาณสิบห้าตัว
มีตัวสวยๆครับ ประมาณนี้นะครับโอเค
แต่ตัวใหญ่ไม่รอบหนึ่งเลย
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
โลสี่โลห้า ฝากด้วยนะครับอาทิตย์หน้าไปไหนนี่
ฮะ
อาทิตย์หน้าไปไหน
อ่าสแกนทอง
อ๋อสแกนทองครับอาทิตย์หน้า ฝาก เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับอาทิตย์หน้าแมตช์สแกทอง เป็นแมตช์ปลารวมหนึ่งแมตช์นะครับฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะ แล้วพบกันครับอาทิตย์หน้าครับ